สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว PBTA ทุกคนวันนี้เหมือน location เปลี่ยนเนาะวันนี้เราออกมาตากแดดตากลมนะคะเพราะว่าเรามาหาใบผักบุ้งนะคะรวมถึงตัวเชื้อพารามีเซียมนะคะเพื่อที่จะไปเพาะให้กับลูกปลาที่กำลังจะออกมาในในเร็ววันนี้นะคะซึ่งช่วงหน้าหนาวเนี่ยมันโชคดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าลูกปลาที่ฟักเนี่ยก็จะออกช้านะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีเวลาเตรียมพวกพารามีเซียมหรือว่าอาหารเล็กๆนะคะอย่างลูกไลอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ปลาแต่ทีเนี้ยพรพูดไปแล้วว่าช่วงนี้ลูกไลมันหายากนะคะเพราะว่าแถวบ้านพรเนี่ยเขาไม่ได้ทำนานะคะเป็นเป็นช่วงแบบว่าเออช่วงแบบเหมือนข้าวกำลังโตอะค่ะก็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 จะไม่มีใครแบบเออเขาเรียกว่าปั่นเทือกนะคะตีเทือกให้ให้น้ำเป็นขี้โคลนแล้วก็ลูกไหลก็จะขึ้นแล้วพรเองก็ไม่อยากไปซื้อหัวเชื้อมาเพาะนะคะเพราะว่ามันอาจจะต้องเพาะเยอะเนาะแล้วก็อาจจะใช้ต้นทุนสูงเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาหาอาหารตามธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนั่นก็คือพารามีเซียมค่ะ วันนี้นะคะพรเนี่ยได้น้ำที่มีพารามีเซียมไปแล้วนะคะแต่ว่าจะมาเก็บใบผักบุ้งเพิ่มนะคะเพื่อที่จะเอาไปขยี้ใส่เนาะให้พารามีเซียมเกิดง่ายขึ้นนะคะ นี่ นี่ก็คือ อันนี้คือผักบุ้งกลางนาเลยคุณ อ่าก็เอาไปได้เลยไปแค่นี้พอนะคะเพราะจริงๆเราใช้ไม่หมดหรอกค่ะเราใช้นิดเดียวนะคะขยี้ใส่สองสามใบก็พอ รวมถึงน้ำนะคะเดี๋ยวพรให้ดูน้ำนะคะว่าอันนี้คือหน้าบ้านพรเนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอันนี้คือเดินไม่ไกลเลยเดินมาประมาณแบบ ห้าเมตรสิบเมตรนะคะ จากตัวบ้านมาแป๊บเดียวก็คือพรโชคดีตรงที่ว่าพรตั้งอยู่ในแบบว่าพื้นที่ที่หาอาหารเพาะปลากัดง่ายมากแล้วก็แถวบ้านพรเนี่ยมีปลากิมเยอะอะไรเยอะก็แสดงว่าน้ำแถวบ้านพรเนี่ยอนุมานได้ว่ามันมีพารามีเซียมอยู่นะคะก็ตักเอาไปเป็นหัวเชื้อได้เลยแล้วเราก็ไปเพาะเนาะอ่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะวันนี้ อากาศดีมากนี่ประมาณเก้าโมงเช้าแต่แดดแดดร้อนมากเลยนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบนะคะอันนี้ก็คือคลองแถวบ้าน เนี่ยนะคะอันนี้คือแน่นอนว่าพารามีเซียมมันอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะผ่านกล้องอาจจะมองไม่เห็นเนาะ แต่คือถ้าตักน้ำใส่โหลแก้วแล้วเอาไฟฉายส่องดูก็จะเห็นว่าเป็นตัวฝุ่นอยู่นะคะซึ่งคลองแถวนี้ก็เกิดตามธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ บ้านพรนี้ผักตบชวาเยอะเนาะน่าเอาผักตบชวาไปทำอย่างอื่นเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเพาะพารามีเซียมนะคะใน สูตรที่พรเพาะแล้วก็ใช้ได้นะคะเดี๋ยวอ่ะเราลองไปดูกันค่ะ และนี่ก็คือหัวเชื้อพารามีเซียมนะคะ อันนี้พรไม่ได้เตรียมไว้นะคะ เป็นเหตุบังเอิญนะคะ พอดีปลากัดที่พรเลี้ยงเนี่ยตายนะคะ ก็มันทำให้เกิดพารามีเซียมขึ้นมานะคะ อันนี้พรก็ลองเทน้ำดูแล้วก็ลองเช็ค สรุปว่าโอ้โหตัวพารามีเซียมเยอะมากเลยนะคะ พรก็เลยจะเก็บเจ้าส่วนนี้ไว้เป็นหัวเชื้อ ทีนี้พรจะเพาะให้ดูทั้งหมดสามแบบนะคะ เพื่อที่จะเป็น guideline นะคะสำหรับหลายๆท่านนะคะ ที่อยากมีพารามีเซียมแต่ไม่มีหัวเชื้อ อันนี้พรจะเพาะเป็นสามแบบด้วยกันคือหนึ่งเพาะแบบไม่มีหัวเชื้อ อันที่สองเพาะแบบน้ำคลองน้ำแม่น้ำเมื่อสักครู่นี้นะคะ และอันสุดท้ายคือเพาะแบบมีหัวเชื้อพารามีเซียมนะคะ แล้วเราก็จะมาดูกันนะคะ หลังจากนี้สามวันนะคะ ว่าพารามีเซียมนะคะ แบบไหนจะเกิดเยอะสุด และแบบที่ไม่มีหัวเชื้อจะเกิดพารามีเซียมหรือไม่ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่เราบอกนะคะ อันนี้พอจะเตรียมน้ำไว้สามกะละมังนะคะ กะละมังแรกสีฟ้าอันนี้นะคะ อันนี้คือน้ำที่พรใช้เลี้ยงปลากัดนะคะ แล้วก็ผสมผักบุ้งลงไปสองใบ อันนี้พรใช้โหล สองจุดห้าคูณสี่คูณหก ในการตวงนะคะ สองแก้ว ต่อมาอันที่สองอันกลางนี้นะคะ อันนี้เป็นน้ำจากคลองนะคะ เมื่อเช้าที่พรตักมา พรใส่ผักบุ้งลงไปสองใบนะคะ ก็ใช้โหลเดียวกันค่ะ สองจุดห้านะคะ คูณสี่คูณหกในการตวงสองแก้ว และอันสุดท้ายค่ะ อันนี้คือน้ำที่มีหัวเชื้อพารามีเซียมนะคะ อันนี้เป็นน้ำจากอ่างปลา พวกอ่างปลาหางนกยุงอะไรเงี้ยค่ะ ที่พรเอามาเลี้ยงเก็บไว้นะครับ จริงๆที่พรไม่ใช้น้ำประปาเพราะว่ากลัวมันมีคลอรีนเนาะ เออ พรก็เลยใช้น้ำที่พักไว้อะค่ะ เนาะ เป็นน้ำที่เลี้ยงปลาหางนกยุง อ่า สองอันนี้นะคะ พรเติมนมเปรี้ยวลงไปแล้วนะคะ สองหยด เดี๋ยวอ่างนี้เราจะมาเติมให้ดูนะคะ ถ้าใส่ปริมาณสอง สองโหลอะค่ะ ที่พรพูดไปเมื่อสักครู่นี้ พรจะใส่มันลงไปประมาณสองหยดนะคะ แล้วก็เก็บไว้ตรงไหนก็ได้ค่ะ เพราะว่าแดดไม่ได้มีผลนะคะ ต่อการทำให้เอ่อพารามีเซียมเนี่ยเกิดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการหยดกับกับอ่างนี้กันนะคะ นี่ค่ะนมเปรี้ยวก็เป็นนมเปรี้ยวทั่วไปนะคะ หาซื้อได้ตามเซเว่นหรือว่าร้านค้าทั่วไปได้เลยนะคะ แล้วก็จุกหลอดมาอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นหลอดดูดน้ำธรรมดานะคะ หนึ่ง สอง อ่ะ แค่นี้พอค่ะ นะคะ แล้วเราก็กวนนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ อ่ะ อาจจะใช้หลอดอันเดิมนะคะ กวนนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน นะคะ หลายคนนะคะอาจจะปิดฝาหรือไม่ปิดฝาก็ได้นะคะ อันนี้คือยังไงพารามีเซียมก็เกิด แต่ว่าที่เอ่ออยากให้ปิดฝาเพราะว่าส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อเอ่อลูกน้ำยุงลายนะคะ จะลงไปไข่แล้วทำให้ตัวพารามีเซียมเนี่ยคือลดลง เพราะว่าตัวลูกน้ำเนี่ยมันมันจะเอ่อเขาเรียกว่าดูดนะคะ ในส่วนของน้ำเลี้ยงเนี่ยของสัตว์ที่มันจับได้เนี่ยเป็นอาหารอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้ตัวพารามีเซียมลดลงเนาะ อ่าในส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารอดูผลกันนะคะ สามวันหลังจากนี้จะมีพารามีเซียมเกิดหรือไม่ หรือเกิดขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะคะอ่ะเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันค่ะ อ่าแล้วผลของพารามีเซียมของเราก็ออกมาแล้วนะคะนี่แค่วันแรกเท่านั้นนะคะ โอ้โหมากมายมหาศาลเลยทีเดียวอันนี้นะคะ จากนะคะกระมังที่มีหัวเชื้ออยู่แล้วนะคะเพียงแค่เติมนมเข้าไปนะคะโอ้โหเป็นไงคะขึ้นบึ้บเลยนะคะอ่ะมาเดี๋ยวมาดูอันที่สองนะคะอันที่สองนี่คือ น้ำนะคะที่ได้จาก น้ำที่ได้จากเอ่อน้ำเลี้ยงปลาเก่านะคะเดี๋ยวพรขอขยับนิดนึง อันนี้คือน้ำที่ได้จากน้ำเลี้ยงปลาเก่าปรากฏว่า นะคะปรากฏว่าเหมือน เหมือนหัวเชื้อเมื่อวานเลยนะคะ นี่ คือมันขึ้นมาเองนะคะโดยที่เราไม่ต้องมีหัวเชื้อพารามีเซียมเลยนะคะอันนี้คือแค่ใช้น้ำเก่าปลานะคะ ก็ขึ้นมาเหมือนกันเห็นไหมคะยุบยับยุบยับนะคะแต่ว่าขึ้นบางกว่าหัวเชื้อนั่นเองนะคะแต่ว่าขึ้นนะคะ อ่ะมาดูอันสุดท้ายกันอันนี้คือน้ำคลองหน้าบ้านของพรเลยนะคะ สำหรับอันที่เป็นน้ำคลองผ่านกล้องแล้วจะมองไม่เห็นนะคะเพราะว่ามันมีบางมากๆนะคะมีน้อยมากนะคะแต่มีค่ะเกิดขึ้นค่ะแสดงว่า พารามีเซียมนะคะเกิดขึ้นได้กับน้ำทุกแบบแทบจะทุกแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำคลองน้ำเลี้ยงปลาหรือว่านะคะน้ำธรรมดาแต่ว่ามีหัวเชื้อก็สามารถเกิดพารามีเซียมได้เพราะฉะนั้นแล้วพร confirm เลยว่าไม่ว่าคุณจะเพาะปลาแบบไหนนะคะขอแค่คุณมีน้ำนะคะเอาเอาเอาชัวร์ๆนะขอแค่คุณมีน้ำเลี้ยงปลาเก่านะคะไม่ว่าจะเป็นปลากัดปลาหางนกยูงปลาอะไรก็ตามนะคะขอแค่มีน้ำเลี้ยงปลาเก่ามีผักบุ้งมีนมนะคะบางคนอาจจะใช้สูตรนมจืดบางคนอาจจะใช้สูตรนมเปรี้ยวเหมือนพรนะคะแต่รับรองนะคะว่าขึ้นแน่นอน นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรเอาสาม สามแก้วนี้มาวางเรียงกันนะคะ พรประทับใจอันแรกของพรมากเลยอะ เนี่ยนะคะโอ้โหเกิดขึ้นเยอะมากเลย นะคะวันนี้ก็ รายงานผลกันเท่านี้นะคะและขอตัวลากันไปก่อนและขอให้ทุกคนนะคะที่กำลังเพาะปลาอย่าเพิ่งท้อนะคะถ้าคุณยังหาอาหารสิ่งมีชีวิตไม่ได้ลองเพาะพารามีเซียมดูเพราะมันเป็นอะไรที่เพาะง่ายมากนะคะพรเชื่อว่าใครเพาะก็ติดใครเพาะก็ได้นะจ๊ะอ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า